สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ซึ่งวันที่ 30 มกราคม 2568 นี้ก็ครบ 77 ปีของการจากไปของผู้มีอิทธิพลทางการเมืองชาวอินเดียคนนี้นั่นเองค่ะ มหาตมะ คานธีนะคะ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวอินเดียค่ะ จากเด็กหนุ่มที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ แล้วอะไรกันหลายที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้คานธีต้องลุกขึ้นมามีอุดมการณ์ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง คนอังกฤษเนี่ยจะไม่ยอมให้เขานั่งบนรถไฟร่วมกับคนอื่น หรือว่าผู้คนผิวขาวเลยนะคะ เหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่ากระเป๋าสัมภาระของคานธีนะคะ ถูกโยนออกจากรถไฟค่ะทุกคน จนกลายเป็นคำถามในใจของคานธีว่าทำไมเนี่ยเขาจะต้องโดนกระทำอย่างนี้เพียงเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนอินเดียด้วย และนี่แหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยคิดได้ว่าคนอังกฤษไม่ควรจะบีบบังคับคนอินเดียอีกต่อไป สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจุ๋ยเช่นเคยนะคะ ที่ช่องปกรณัมค่ะ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเดือนมกราคมก็ผ่านไปไวมากนะคะ นี่ก็จะเข้าสู่ช่วงกุมภาพันธ์แล้วเนาะเดือนมกราคมสิ้นเดือนแบบนี้เนี่ยจูนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งค่ะทุกคนเป็นเหตุการณ์ที่ถือได้ว่าสำคัญของประวัติศาสตร์โลกเลยว่าได้ค่ะ นั่นก็คือเหตุการณ์การเสียชีวิตของมหาตมะ คานธีนะคะ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวอินเดียค่ะ ซึ่งวันที่ 30 มกราคม 2568 นี้ก็ครบ 77 ปีของการจากไปของผู้มีอิทธิพลทางการเมืองชาวอินเดียคนนี้นั่นเองค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงสาเหตุการเสียชีวิตของมหาตมะ คานธีนะคะ วันนี้เนี่ยเราย้อนประวัติของเขาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มหาตมะ คานธีนะคะมีชื่อเต็มๆว่าโมฮันทัส กรัมจันทร์คานธี เกิดวันที่ 2 ตุลาคม 2412 ซึ่งในเวลาต่อมาวันที่ 2 ตุลาคมเนี่ยก็ถูกกำหนดเป็นวันงดใช้ความรุนแรงสากลนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็เกิดมาในชนชั้นวรรณแพทย์หรือว่าไวยสยะ กลุ่มวรรณะนี้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะทำอาชีพเป็นพ่อค้าทำธุรกิจหรือทำเกษตรนั่นเองพอจูได้อ่านประวัติครอบครัวของเขาเนี่ยจูก็เชื่อว่าสภาพแวดล้อมทางครอบครัวเนี่ยก็ส่งผลต่อความเป็นคานธีในอนาคตเช่นเดียวกัน เริ่มกันที่แม่ของคานธีนะคะเธอเนี่ยเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนาอย่างมาก และเชื่อในแนวคิดของความอดทนอดกลั้น ความสงบสุขและความเรียบง่าย ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าหลักการที่คานธีใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยนั่นก็คือสันติวิธี ส่วนพ่อของคานธีนะคะที่จูเจอข้อมูลเด่นๆอยู่2อย่างนั่นก็คือ อย่างแรกคือท่านเป็นข้าราชการ บางรายงานเนี่ยก็ระบุว่าท่านเป็นมุขมนตรีของรัฐ และอาจเป็นผู้มีความรู้ทางด้านกฎหมาย ซึ่งเมื่อคานธีโตขึ้นเนี่ยก็ไปเรียนต่อทางด้านกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ จากเด็กหนุ่มที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ แล้วอะไรกันหลายที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้คานธีต้องลุกขึ้นมามีอุดมการณ์ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง เมื่อคานธีโตขึ้นนะคะเขาก็ถูกส่งไปเรียนต่อด้านกฎหมายที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งที่ประเทศอังกฤษนะคะก็สอนให้เขาเนี่ยกล้าที่จะพูดมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เขาเรียนจบนะคะ เขาก็ได้ไปทำงานต่อที่แอฟริกาใต้ ซึ่งช่วงเวลานี้แหละค่ะที่สำคัญกับชีวิตของคานธีเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยตอนนั้นเนี่ยจักรวรรดิอังกฤษยังปกครองแอฟริกาใต้และอินเดียอยู่ แน่นอนค่ะว่าการที่เขาเนี่ยเป็นคนอินเดียที่อยู่ในแอฟริกาใต้ ส่งผลให้เขาเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมค่ะทุกคน เช่น คนอังกฤษเนี่ยจะไม่ยอมให้เขานั่งบนรถไฟร่วมกับคนอื่น หรือว่าพวกคนผิวขาวเลยนะคะ และยังมีการจดบันทึกไว้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่ากระเป๋าสัมภาระของคานธีนะคะ ถูกโยนออกจากรถไฟค่ะทุกคน ซึ่งคานธีเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับการเลือกปฏิบัติและทวีความรุนแรงขึ้นทุกที จนกลายเป็นคำถามในใจของคานธีว่าทำไมเนี่ยเขาจะต้องโดนกระทำอย่างนี้เพียงเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนอินเดียด้วย และนี่แหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยคิดได้ว่าคนอังกฤษไม่ควรจะบีบบังคับคนอินเดียอีกต่อไป หลังจากนั้นมาคานธีเนี่ยก็เดินหน้าเลยค่ะทุกคน เดินหน้าเรียกร้องสิทธิให้คนอินเดียหลายต่อหลายปี จนเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถึงแม้ว่าคานธีเนี่ยจะยึดมั่นแนวคิดสันติสุข แต่เขาก็ยังต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นองเลือดอย่างเหตุการณ์ปีพ.ศ. 2462 ค่ะ เริ่มจากที่ประเทศอังกฤษเนี่ยได้ประกาศใช้กฎหมายโรแลตนะคะ เป็นกฎหมายที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจับกุมผู้ต้องสงสัยว่าก่อการจลาจลได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องสอบสวนเลยนะคะ และถ้าพูดตามตรงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกดขี่ชาวอินเดียมากอยู่พอสมควรค่ะ และแน่นอนค่ะว่าคานธีเนี่ยก็พยายามคิดหาวิธีต่อต้านด้วยการขอความร่วมมือคนอินเดียเนี่ยหยุดงานพร้อมกันในวันที่ 30 มีนาคม ปีพ.ศ. 2462 และมันก็ได้ผลเกินคาดค่ะ คนอินเดียกว่า 1 ล้านคนหยุดงานพร้อมๆกันค่ะ ทุกคนลองคิดดูสิคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องเล่างี้ก่อนนะคะว่าคนอังกฤษเนี่ยเขาใช้แรงงานคนอินเดียเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนว่าการหยุดงานแบบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้งานเนี่ยมันไม่สามารถเดินงานต่อได้เนาะ มันก็สร้างความปั่นป่วนให้กับรัฐบาลอังกฤษไง จนสุดท้ายนะคะก็กลายเป็นความโกรธแค้น และอังกฤษนะคะก็โต้ตอบกลับด้วยการออกกฎสั่งห้ามชุมนุม โดยที่ไม่ประกาศให้คนอินเดียรับรู้เลยค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วันนะคะก็เป็นวันหยุดของคนอินเดียค่ะ ทุกคนเนี่ยก็ต่างเดินทางไปร่วมฉลองวันหยุดกันที่เมืองอมฤตสา พอทางผู้บังคับบัญชาการกองทหารอังกฤษรู้ข่าวเขาเนี่ยก็สั่งให้ทหารเนี่ยไปที่ลานคนอินเดียที่เขากำลังร่วมฉลองกันอยู่ และสั่งยิงกราดแบบไม่เลือกหน้าเลยค่ะทุกคน ส่งผลให้เหตุการณ์นี้นะคะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 300 ราย และมีผู้บาดเจ็บมากกว่า 1,000 รายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็ถูกเรียกว่าสังหารหมู่ที่อมฤตสาค่ะ คานธีที่สะเทือนใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังยึดมั่นในสันติวิธีด้วยการประกาศอดอาหารเป็นเวลา 3 วันค่ะทุกคน พร้อมกล่าวว่าเราจะไม่กระทำต่ออังกฤษเหมือนที่เขากระทำต่อเรา เราต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราก้าวข้ามความรู้สึกเกลียดชัง พวกเขาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อน พวกเขาก็ต้องการการปลดปล่อยเท่าที่พวกเราต้องการ การที่คานธีกล่าวเช่นนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจกับการจากไปของพี่น้องชาวอินเดียนะคะ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้มีการนองเลือดไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะในทางกลับกันเนี่ยหากเขาปลุกระดมให้คนอินเดียลุกขึ้นมาตอบโต้ด้วยวิธีรุนแรง มันก็จะมีแต่คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ การต่อสู้ของคานธีนั้นยาวนานตั้งแต่หนุ่มจนชราภาพค่ะทุกคน ในปี 2488 คานธีเนี่ยอายุ 76 ปี อังกฤษก็เตรียมคืนอิสรภาพให้กับชาวอินเดีย แต่ก่อนที่จะให้อินเดียนั้นมาปกครองด้วยตัวเองนะคะ ก็จะต้องมีการตั้งรัฐบาลอินเดียขึ้นมาก่อนค่ะ ซึ่งก็จะมีการพิจารณาระหว่างพรรคคองเกรสของชาวอินดู และพรรคสันนิบาตมุสลิม แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าการต่อสู้ของคานธีเนี่ยเหมือนกำลังจะสำเร็จใช่ไหมคะ แต่เรื่องเนี่ยมันกลับยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะอย่างที่ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าชาวมุสลิมและชาวฮินดูเนี่ยเขามีความขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานแล้วเนาะ ซึ่งมันก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย จนคานธีเนี่ยตัดสินใจเดินหน้าเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเลิกทะเลาะกัน หันกลับมาสามัคคีกันเถอะ แต่มันก็ไม่เป็นผลค่ะทุกคน มีคนอินเดียเนี่ยตายขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคานธีเนี่ยต้องออกมาประกาศอดอาหารโดยไม่มีกำหนดค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายว่าจะอดอาหารประท้วงจนกว่า ชาวมุสลิมและชาวฮินดูเนี่ยจะเป็นพี่น้องกันค่ะ ท่ามกลางความรุนแรงที่มันปะทุขึ้นเนี่ยก็มีกลุ่มคนหัวรุนแรงที่ไม่พอใจกับคำพูดและการประท้วงของคานธีค่ะ ในวันที่ 30 มกราคม 2491 คานธีเดินหน้าไปที่กรุงนิวเดลีขณะที่เขาเดินอยู่ท่ามกลางฝูงชนนะคะ ก็ถูกบุคคลปริศนายิงด้วยบาเรตต้า M1934 ใส่ 3 นัดในระยะเผาขนค่ะ กระสุนเนี่ยทะลุเข้าที่ท้องและหน้าอก หลังจากนั้นไม่กี่นาทีนะคะ เขาก็สิ้นใจในวัย 78 ปีค่ะ ต่อมาทราบว่าผู้ที่ลอบสังหารคานธีนะคะ ชื่อว่านาทุรามกอสเซอายุ 36 ปี ซึ่งเขาเนี่ยก็นับถือศาสนาฮินดูนะคะ และต่อต้านความคิดที่ว่าจะให้ชาวฮินดูและชาวมุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องกันค่ะ เพื่อนของคานธีเปิดเผยว่าตอนที่คานธีเนี่ยมีชีวิตอยู่เหมือนเขาจะรู้ตัวว่าเขาเนี่ยจะโดนลอบสังหาร โดยคานธีกล่าวว่าข้าพเจ้าอาจตายโดยน้ำมือของผู้ลอบสังหาร และถ้าเป็นอย่างนั้นให้จำไว้ว่าถ้าข้าพเจ้ายอมรับลูกกระสุนนั้นอย่างกล้าหาญด้วยพระนามของพระเป็นเจ้า และเมื่อนั้นข้าพเจ้าจึงจะเชื่อว่าตนคือมหาตมะอย่างแท้จริงค่ะ การเสียชีวิตของคานธีทำให้ทุกเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยหยุดชะงักลงค่ะ ไม่มีการเข่นฆ่าอีกนะคะ ทุกคนเนี่ยต่างก็ไว้อาลัยการจากไปของวีรบุรุษคนนี้นะคะ และนี่ก็ถือเป็นการปิดฉากมหาตมะคานธีนักต่อสู้ผู้เรียกร้องเอกราชให้กับชาวอินเดียด้วยหลักการอหิงสา ทุกวันนี้นะคะเราก็ยังมีการถกเถียงถึงประเด็นทางศาสนาอยู่บ่อยครั้งนะคะ มีกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่าคลั่งศาสนาบ้าง กลุ่มคนที่โดนต่อว่าว่าดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนาบ้างนะคะ ซึ่งจูก็เชื่อว่าเรื่องราวการต่อสู้ของมหาตมะคานธีนะคะ จะเป็นบทเรียนและเป็นแง่คิดให้กับโลกปัจจุบันไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องมหาตมะคานธีนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ